สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราสนใจกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อสัมมาวายามะครับ หรือที่เรียกว่าความเพียรชอบ
ค่ะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบข้อหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในอริยมรรคมีองค์แปด
ใช่ครับ เป็นเหมือนหนทางสู่การดับทุกข์แปดประการในทางพุทธศาสนา เปรียบไปก็เหมือนเป็นเอ่อกำลังสำคัญเลยนะครับ ที่จะขับเคลื่อนชีวิตเราไปในทางที่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ความขยันแบบทั่ว ๆ ไปนะคะ แต่เป็นความเพียรที่ต้องเรียกว่าถูกทิศทางอะค่ะ
ถูกทิศทาง
ค่ะ เป็นการใช้พลังงานความพยายามของเราอย่างชาญฉลาด ให้มันตรงเป้า เพื่อลดละสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็สร้างเสริมสิ่งที่ดีงามในจิตใจเราจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ ครับครับ น่าสนใจมาก งั้นวันนี้เราจะมาแกะดูกัน ว่าไอ้ความเพียรที่ถูกต้องเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง ทำไมการป้องกันปัญหาใจ ถึงอาจจะสำคัญกว่าการตามแก้ไขนะครับ แล้วเราจะเอาหลักการนี้ไปใช้บริหารจัดการใจในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง
อืม
โดยข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการที่เราไปศึกษาทำความเข้าใจเรื่องสัมมาวายามะ และก็หลักธรรมสัมมัปปธานสี่ครับผม
ค่ะ ก็เหมือนมาเรียนรู้วิธีลงทุนลงแรงกับใจตัวเองยังไง ให้มันคุ้มค่าที่สุดไม่เหนื่อยเปล่านั่นเองค่ะ
โห ฟังดูดีเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ที่ว่าความเพียรชอบหรือสัมมาวายามะเนี่ย เอ่อ หัวใจหลักจริง ๆ ของมันคืออะไรครับ
หัวใจหลักก็คือความเพียรที่มุ่งเน้นไปที่การจัดการกับกุศล และก็อกุศลในจิตใจเราโดยตรงเลยค่ะ
กุศล อกุศล
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้ถูกขยายความให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น แล้วก็ปฏิบัติได้ง่ายขึ้น ในหลักที่เรียกว่าสัมมัปปธานสี่
สัมมัปปธานสี่
ค่ะ หรือความเพียรที่ถูกต้อง สี่ ประการ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนกับว่าสัมมาวายามะเป็นหลักการใหญ่ ๆ เป็นคอนเซปต์ ส่วนสัมมัปปธานสี่นี้เป็นเหมือนคู่มือปฏิบัติ สี่ ขั้นตอนเลย อย่างนั้นไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ใช่เลย สัมมัปปธานสี่มีอะไรบ้าง ก็คือ หนึ่ง
ครับ
สังวราปทาน อันนี้คือเพียรระวัง หรือพูดง่ายๆคือป้องกันพวกอกุศลธรรม
อกุศลธรรมก็คือพวกความคิด อารมณ์ไม่ดี ความชั่วร้ายต่าง
ใช่ค่ะค่ะ ที่มันยังไม่เกิดเนี่ยไม่ให้มันเกิดขึ้นมาในใจเรา อันนี้ข้อแรกนะคะ
ๆ ครับ
สอง ปหานปทาน อันนี้คือเพียรละหรือกำจัด อกุศลธรรมที่มันเผลอเกิดขึ้นมาในใจเราแล้ว
อ๋อ เกิดแล้วก็ต้องกำจัด
ใช่ค่ะ
อ่า
สาม ภาวนาปทาน คือเพียรเจริญหรือสร้างพวกกุศลธรรม
กุศลธรรมก็คือความคิดดี อารมณ์ดี คุณธรรมต่าง
ถูกต้องค่ะ ที่มันยังไม่เกิดก็ทำให้มันเกิดขึ้นมาในใจ
ๆ ครับ
และสุดท้าย สี่ อนุรักษณาปทาน คือเพียรรักษาหรือประคับประคองกุศลธรรมที่ดีงามที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ให้มันคงอยู่แล้วก็งอกเงยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
โอ้โห พอฟังลำดับทั้ง สี่ ข้อนี้นะครับ สิ่งที่สะดุดใจผมอย่างแรกเลยคือ ข้อ หนึ่ง เพียรระวังป้องกันเนี่ย มันมากก่อนข้อ สอง คือเพียรละกำจัดซะอีก
อืม ข้อสังเกตที่เฉียบคมมากเลยค่ะ แล้วนี่คือหนึ่งในเอ่อข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญมากๆเลยนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่เราศึกษากันมา
ครับ
การที่สังวรประทานหรือการป้องกันเนี่ยมาก่อนปหานประทานหรือการละเนี่ยนะคะ มันสะท้อนความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆเกี่ยวกับธรรมชาติของจิตใจมนุษย์เราเลยค่ะ
อ๋อ แล้วมันสะท้อนยังไงล่ะครับ
คือโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยจิตของคนทั่วไปที่ยังไม่ได้ฝึกฝนมาอย่างดีนะคะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าอนุสัยซ่อนอยู่
อนุสัย
ค่ะ อนุสัยก็คือกิเลสละเอียดละเอียดที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจเรา เหมือนเมล็ดพันธุ์ของความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉาอะไรพวกนี้ค่ะ มันฝังตัวรออยู่เงียบๆ
อืม อือหือ
พอมีผัสสะ คือสิ่งเร้าภายนอกมากระทบ ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายหรือความคิดปุ๊บ
ครับ
เมล็ดพันธุ์ร้ายๆ พวกนี้มันก็พร้อมจะงอกขึ้นมาเป็นความคิด อารมณ์หรือความรู้สึกอกุศลได้ทันทีเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าในใจเราในดินใจเราเนี่ย มันมีเชื้อวัชพืชอยู่แล้วเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
รอแค่ฝนตกน้ำมาก็พร้อมจะงอกทันทีเลย
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้ดีมากเลยค่ะ ในแหล่งข้อมูลก็มีการเปรียบเทียบทำนองนี้เลย คืออกุศลธรรม พวกความคิดลบๆ อารมณ์ร้ายๆ เนี่ย มันเหมือนวัชพืช
วัชพืช
ค่ะ ที่แทบต้องดูแลเอาใจใส่อะไรมันเลย แค่เราเผลอมีช่องว่าง หรือมีปัจจัยมากระตุ้นนิดหน่อย มันก็พร้อมจะงอกขึ้นมาเองเต็มสวนใจเราได้ง่าย ๆ เลย
โห แล้วกุศลธรรมล่ะครับ ความดีงามล่ะ
ส่วนกุศลธรรม ความดีงาม คุณธรรมต่าง ๆ อย่างเมตตา กรุณา สติปัญญาพวกนี้นะคะ เปรียบเหมือนดอกไม้งามหรือพืชผลดี
อ๋อ
ที่เราต้องใช้ความตั้งใจเพาะปลูก ต้องคอยรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยกำจัดศัตรูพืช คือต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างมากเลยในการดูแลรักษา มันถึงจะเจริญงอกงามขึ้นมาได้ ไม่ใช่ว่าปล่อยไว้เฉยๆ แล้วจะเกิดขึ้นเองได้ง่าย ๆ เหมือนวัชพืชเลยค่ะ
ภาพชัดเจนมากครับ วัชพืชขึ้นง่าย ดอกไม้ต้องตั้งใจปลูก นี่เองสินะครับ เหตุผลที่ต้องเน้นการป้องกันก่อนเป็นอันดับแรก
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับการป้องกันวัชพืชใหม่ หรือสังวรประทานเนี่ย แต่กลับไปทุ่มเทความพยายามทั้งหมดกับการคอยถอนวัชพืชที่มันงอกขึ้นมาแล้ว หรือปหานประทานอย่างเดียวนะคะ
ครับ
มันก็จะเหมือนกับคนที่มีโอ่งน้ำรั่วค่ะ แทนที่จะรีบไปอุดรอยรั่วก่อน
อ๋อครับ
กลับเอาแต่ก้มหน้าก้มตาตักน้ำออกจากโอ่งอย่างเดียว
โอ้โห ก็น่าจะเหนื่อยตายเปล่าเลยสิครับแบบนั้น ตักเท่าไหร่น้ำใหม่มันก็รั่วเข้ามาเติมเรื่อยๆ ไม่รู้จักจบจากสิ้นเลยนะนั่น
ใช่เลยค่ะ อกุศลใหม่ๆ ความคิดลบๆ มันก็พร้อมจะไหลเข้ามาในใจเราได้ตลอดเวลา ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เราอาจจะไม่ได้คอยระแวดระวัง ถ้าเรามัวแต่รอแก้ปัญหาตอนที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะเหนื่อยแล้วก็จัดการได้ยากกว่ามากๆเลยค่ะ
อืม จริงด้วยครับ
เพราะฉะนั้น สัมมาวายามะที่ชาญฉลาด จึงต้องเริ่มจากการป้องกันที่ต้นทาง คือการมีสติ คอยสอดส่อง เฝ้าระวัง ไม่ปล่อยให้ใจเราไหลไปตามสิ่งเร้า หรือความคิดอกุศลที่เข้ามากระทบง่ายๆ
ครับ
การอุดรอยรั่ว หรือป้องกันไม่ให้อกุศลใหม่มันเข้ามาได้เนี่ย จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ และก็มีประสิทธิภาพมากกว่าการรอแก้ไขปลายเหตุค่ะ อันนี้เป็นอินไซต์ที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับว่าการป้องกันหรือสังวรปธานเนี่ยคือยุทธศาสตร์หลักเลย แต่แน่นอนว่าในชีวิตจริงของเรานะครับ เราคงไม่สามารถป้องกันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ใช่ค่ะ
มันต้องมีบ้างแหละที่เราเผลอหรือระวังไม่ทัน จนไอ้ความคิดลบๆ หรืออารมณ์อกุศลมันผุดขึ้นมาแล้วจริง ๆ เช่น ความโกรธ ความหงุดหงิด ความน้อยใจ อะไรพวกนี้
อืม
พอสถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอแน่ ๆ เราจะใช้หลักสัมมาวายามะในส่วนของปหานปธาน หรือการเพียรละเนี่ยเข้ามาจัดการยังไงให้มันได้ผลดีที่สุดครับ
ค่ะ พออกุศลมันเกิดขึ้นมาแล้วจริง ๆ เนี่ย หน้าที่ต่อไปก็คือปหานปธาน หรือเพียรละมันออกไป แต่คำถามสำคัญคือ ละอย่างไร
นั่นสิครับ ละยังไง
มันไม่ใช่การกดข่มหรือพยายามทำเป็นไม่รู้สึกนะคะ แบบนั้นมันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุเลยค่ะ
อ๋อครับ
ในแหล่งข้อมูลที่เราศึกษามาเนี่ย เขาเน้นว่าเครื่องมือสำคัญในการละอกุศลที่ทรงประสิทธิภาพมาก ๆ คือการใช้สติคู่กับปัญญาค่ะ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าการรู้ที่ถูกต้อง
การรู้ที่ถูกต้อง เอ่อ หมายความว่ายังไงครับ มันต่างจากการรู้แบบปกติทั่ว ๆ ไปยังไงครับ
มันคือวิธีที่เรารับรู้หรือมองอารมณ์อกุศลที่มันเกิดขึ้นณขณะนั้นนะคะ ซึ่งมีสองแบบหลักๆ ที่ให้ผลต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยนะคะ
ครับ มีแบบไหนบ้างครับ
แบบแรกคือ รู้แบบผู้ดูค่ะ หรือรู้ด้วยสัมมาสติ right mindfulness
รู้แบบผู้ดู
ค่ะ คือเมื่อความโกรธสมมุตินะคะเกิดขึ้น ก็แค่รู้ทันตามความเป็นจริงว่า อ๋อ นี่คือความโกรธกำลังเกิดขึ้นในใจนะ รู้มันในฐานะที่เป็นเพียงสภาวะธรรม หรือปรากฏการณ์ทางจิตอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็จะดับไปตามเหตุปัจจัย
อืม
ไม่ใช่ตัวเราที่เป็นเจ้าของความโกรธนั้นจริง ๆ ไม่เอาตัวตนเข้าไปพัวพันนะคะ
อ๋อ เหมือนเราเป็นคนดูหนังที่เห็นตัวละครในเรื่องกำลังโกรธ แต่เรารู้ว่าเราไม่ใช่ตัวละครตัวนั้น
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย เป็นการมองอย่างเป็นกลาง มีระยะห่างไม่กระโจนเข้าไปในอารมณ์นั้น การรู้แบบนี้เป็นการตัดวงจรค่ะ
ตัดวงจร
ใช่ค่ะ ไม่เติมเชื้อไฟให้มัน ไม่ปรุงแต่งต่อยอด เช่น ไม่คิดแค้นต่อ ไม่ฟูมฟาย ไม่หาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเอง พอเราแค่รู้แล้วก็ดูมันเฉยๆ อย่างมีสติ โดยไม่ไปแทรกแซงอะไรมันนะคะ
ครับ
อารมณ์โกรธนั้นมันก็จะค่อยๆคคลายตัวลง อ่อนกำลังลง แล้วก็ดับไปเองตามธรรมชาติของมันเลยค่ะ นี่คือการละด้วยสติและปัญญาอย่างแท้จริง
โอ้ฟังดูดีจังครับ แล้วอีกแบบล่ะครับ ที่ตรงกันข้าม
อีกแบบคือรู้แบบผู้ยึดมั่นค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเกิดจากมิจฉาทิฐิ wrong view
รู้แบบผู้ยึดมั่น
ค่ะ คือพอความโกรธเกิดขึ้นปุ๊บ ก็รู้แบบมีตัวฉัน เข้าไปยึดครองทันทีเลย ฉันโกรธ ทำไมเขาทำกับฉันแบบนี้ ฉันต้องเอาคืน
อือหือ อินเลย
ใช่ค่ะ การรู้แบบนี้มันไม่ใช่แค่รับรู้สภาวะเฉยๆ แต่มันการเอาตัวตนหรืออัตตาเข้าไปผสมโรงกับความโกรธอย่างเต็มที่เลยค่ะ ผลก็คือเกิดการยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่น อารมณ์มันยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีก
ครับ
แล้วก็มักจะนำไปสู่การคิดคำพูดหรือการกระทำที่เป็นการเบียดเบียนตัวเองแล้วก็ผู้อื่นตามมา กลายเป็นการเติมเชื้อไฟให้กองทุกข์มันใหญ่ขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ เพราะฉะนั้นการละที่ถูกต้องตามหลักสัมมาวายามะ ก็คือต้องฝึกรู้แบบผู้ดู
ใช่ค่ะ
ใช้สติรู้ทันอารมณ์ที่เกิด แล้วก็ใช้ปัญญามองเห็นว่า เฮ้ย มันเป็นแค่สภาวะชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนของเราจริง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และการที่จะมองเห็นว่ามันเป็นเพียงสภาวะธรรม ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงได้นั้นนะคะ มันจำเป็นต้องอาศัยปัญญาในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก หรือที่เรียกว่าวิปัสสนา
ๆ วิปัสสนา
ค่ะ ซึ่งก็คือการพิจารณาให้เห็นไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกขัง ความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ความบีบคั้น และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ในอารมณ์หรือความคิดนั้นๆ
อืม
พอเราเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้บ่อยๆ ค่ะ ความยึดมั่นถือมั่นมันก็จะค่อยๆคคลายลง คลายลง แล้วเราก็จะละมันได้อย่างแท้จริงค่ะ
ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ทีนี้พอเราจัดการด้านลบ คือป้องกัน สังวรประทาน และก็ละปหานประทานอกุศลไปแล้ว ก็มาถึงด้านบวกบ้างนะครับ คือข้อ สาม ภาวนาประทาน การเพียรเจริญหรือสร้างกุศลธรรม ความดีงามที่ยังไม่มีให้เกิดขึ้น
ค่ะ
อันนี้มันครอบคลุมอะไรบ้างครับ ใช่แค่การนั่งสมาธิอย่างเดียวหรือเปล่าครับ เพราะพอได้ยินคำว่าภาวนาเนี่ยส่วนใหญ่จะนึกถึงภาพนั้นก่อนเลย
อ๋อ ค่ะ การนั่งสมาธิเพื่อให้จิตสงบ ที่เรียกว่าสมถภาวนาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของภาวนาประทานแน่นอนค่ะ
ครับ
แต่จริง ๆ แล้วภาวนาประทานมีความหมายที่กว้างกว่านั้นมากเลยค่ะ ครอบคลุมถึงการเพียรสร้างและอบรมคุณงามความดี หรือสภาวะจิตที่เป็นกุศลทุกรูปแบบให้มันเกิดขึ้นแล้วก็เติบโตในใจเราเลยค่ะ
ทุกรูปแบบเลยเหรอครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่า มีอะไรบ้างนอกจากการนั่งสมาธิที่เราคุ้นเคยกัน
ได้ค่ะ มีหลากหลายมาก ๆ เลย ทั้งที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตประจำวันโดยตรง แล้วก็ที่เน้นการปฏิบัติทางจิตโดยเฉพาะนะคะ
ครับ
อ่าในทางโลกหรือชีวิตประจำวันนะคะ เช่น การตั้งใจทำงานด้วยความซื่อสัตย์ ขยันหมั่นเพียร มีสติรับผิดชอบงานของตัวเอง
อืม
การฝึกพูดจาด้วยคำพูดที่สุภาพ อ่อนโยน ไม่หยาบคาย ก่อให้เกิดความสามัคคี หรือการมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การฝึกความอดทน อดกลั้น หรือแม้แต่การตั้งใจศึกษาหาความรู้ที่เป็นประโยชน์ เหล่านี้ล้วนเป็นการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีงามในใจทั้งสิ้นเลยค่ะ
อ๋อ การกระทำในชีวิตประจำวันก็เป็นได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ในทางธรรมหรือการฝึกจิตโดยตรงก็เช่นการฝึกเจริญสติปัฏฐาน สี่ คือการระลึกรู้กายเวทนาจิตธรรมในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ
ครับ
การฝึกสมถภาวนาเพื่อให้จิตสงบตั้งมั่น อย่างที่รู้จักกันดีก็เช่นการกำหนดลมหายใจ หรืออานาปานสติ หรือการเพ่งกสิณอะไรแบบนี้
ครับผม
แล้วก็การเจริญวิปัสสนาภาวนาเพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในธรรมชาติตามความเป็นจริงค่ะ
เข้าใจครับ ในแหล่งข้อมูลของเรามีการยกตัวอย่างเมตตาภาวนา หรือการเจริญเมตตา ขึ้นมาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการทำภาวนาประทานเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อยากให้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับว่าทำไมถึงเป็นตัวอย่างที่ดี แล้วมันปฏิบัติกันยังไงครับ
เมตตาภาวนาเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการปฏิบัติที่ให้ประโยชน์สองต่อเลย
สองต่อยังไงครับ
คือได้ทั้งสร้างกุศลโดยตรง ซึ่งก็คือความเมตตา ความปรารถนาดีต่อผู้อื่นนะคะ แล้วก็ได้ทั้งฝึกสมาธิ คือสมถะภาวนาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ๋อ
แต่เมตตาเช่น สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันเถิด ไปเรื่อยๆ เหมือนนกแก้วนกขุนทองนะคะ
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ ผมก็นึกว่าท่องให้จำได้ให้ขึ้นใจ
การท่องบทเหล่านั้นนะคะ เป็นเพียงอุบายหรือเครื่องมือที่เรียกว่าคำบริกรรม
คำบริกรรม
ค่ะ เพื่อใช้เป็นเหมือนสมอหรือจุดเกาะเกี่ยวของจิต ไม่ให้มันฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่น แต่เป้าหมายที่แท้จริงของการภาวนานะคะ คือการใช้คำบริกรรมนั้นน่ะ น้อมนำใจของเราให้เกิดความรู้สึกปรารถนาดีที่บริสุทธิ์และจริงใจ
อืม
ต่อบุคคลที่เรากำลังแผ่เมตตาไปให้ หรือต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง ให้ความรู้สึกเมตตานั้นมันเอ่อล้นออกมาจากใจเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆ ในหัวนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือใช้คำท่องเป็นเหมือนตัวกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกเมตตาจริง ๆ ขึ้นมาในใจเรา แล้วก็พยายามประคองความรู้สึกนั้นไว้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และจุดที่น่าสนใจมากๆ คือ เมื่อจิตของเราจดจ่ออยู่กับความรู้สึกเมตตาอย่างแน่วแน่ ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขพ้นจากทุกข์อย่างแท้จริงนะคะ
ครับ
ในขณะนั้นเอง สภาวะจิตที่เป็นข้าศึกโดยตรงของเมตตาคืออะไรคะ
เอ่อ ความโกรธ ความเกลียด
ใช่เลยค่ะ คือโทสะ ความโกรธ ความคิดร้าย ความพยาบาทเนี่ยมันจะเข้ามาแทรกในใจเราไม่ได้เลย เพราะธรรมชาติของมันตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง
อ๋อ จริงด้วย
ค่ะเพราะจิตเราตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์เมตตาได้ต่อเนื่อง ปราศจากโทสะมารบกวน ความสงบ ความแน่วแน่หรือสมาธิ มันก็จะเกิดขึ้นตามมาโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
โอ้โห
นี่แหละค่ะ คือสมาธิที่เกิดจากการเจริญเมตตา ซึ่งมันเป็นการสร้างกุศลคือเมตตา แล้วก็ฝึกจิตให้สงบคือสมาธิไปพร้อมๆกันเลย
เป็นวิธีการที่ โอ้โห ทรงพลังแล้วก็สร้างสรรค์มากเลยนะครับเนี่ย ได้ทั้งความสุขใจของตัวเอง และยังเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็พูดถึงสังวรประทาน ป้องกัน ปหานประทานละ และภาวนาประทานสร้างไปครบแล้วนะครับ ยังเหลือข้อสุดท้ายคือ อนุรักขณาประทาน รักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
เมื่อรวมทั้ง สี่ อย่างนี้เข้าด้วยกันแล้วเนี่ยทำให้เห็นภาพรวมของสัมมาวายามะที่สมบูรณ์ขึ้นมากๆเลยครับ อยากให้ช่วยสรุปอีกสักครั้งได้ไหมครับว่า ทั้งหมดนี้มันทำงานร่วมกันในชีวิตจริงของเรา มีภาพเปรียบเทียบอะไรที่ช่วยให้เราเข้าใจง่ายๆไหมครับ
มีค่ะ มีภาพเปรียบเทียบที่สรุปการทำงานร่วมกันของสัมมัปปธานสี่ได้ดีมากๆเลย ซึ่งก็มาจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมานี่แหละค่ะ คือเปรียบเทียบผู้ปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่ต้องการพัฒนาจิตใจตัวเองเนี่ยให้เหมือนกับชาวสวนผู้ชาญฉลาด
ชาวสวนผู้ชาญฉลาด น่าสนใจครับ และเขาต้องทำอะไรบ้างครับในสวนใจของเขา
ชาวสวนที่ฉลาดคนนี้นะคะ จะต้องใช้ความเพียรทั้งสี่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วหยุดนะคะ
ครับ
หนึ่งคือต้องกำจัดวัชพืชเก่าที่รกอยู่ในสวนค่ะ คือต้องคอยสำรวจใจตัวเองอยู่เสมอว่า มีเอ๊ะความคิดลบๆ อารมณ์ขุ่นมัว นิสัยไม่ดี หรือความยึดติดอะไรเก่าๆ ที่มันเป็นเหมือนวัชพืชรกใจเราอยู่บ้างไหม
อย่างเช่นความโกรธที่ฝังใจ ความอิจฉา ความขี้เกียจอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ต้องเพียรพยายามถอนรากถอนโคนมันออกไป ไม่ปล่อยให้มันเติบโตเกะกะอยู่ในสวนใจเรา
ครับ
สอง คือต้องป้องกันวัชพืชใหม่ไม่ให้เล็ดลอดเข้ามา สังวรประทาน อันนี้สำคัญมากอย่างที่คุยกันไป คือต้องคอยดูแลรั้วสวนของเราให้ดี
รู้ส่วนก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา
ถูกต้องค่ะ ใช้สติเป็นเหมือนยามเฝ้าประตู คอยระมัดระวัง ไม่รับเอาสิ่งเร้าหรือข้อมูลข่าวสาร ความคิด คำพูด การกระทำใหม่ๆ ที่มันจะก่อให้เกิดกิเลสหรืออกุศลธรรมเข้ามาในส่วนใจเราง่ายๆ รู้จักเลือกรับเลือกเสพแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ค่ะ
อืม
สาม คือต้องเพาะปลูกดอกไม้และพืชผลใหม่ๆ ที่ดีงาม ภาวนาประทาน ไม่ใช่แค่กำจัดของไม่ดีทิ้งไป แต่ต้องสร้างของดีขึ้นมาทดแทนด้วย
ครับ
คือเพียรหาเมล็ดพันธุ์ดีๆมาปลูกในสวนใจเรา เช่น ฝึกเจริญเมตตาให้มากขึ้น ฝึกสติให้ต่อเนื่อง ฝึกสมาธิให้มั่นคง หาความรู้ที่ถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิมาใส่ใจ หรือลงมือทำความดีสร้างกุศลต่างๆ ให้มันเป็นนิสัยติดตัวไปเลยค่ะ
ครับผม
และสุดท้าย สี่ คือต้องบำรุงรักษาดอกไม้และพืชผลที่มีอยู่ให้งอกงาม อนุรักขณาปทานค่ะ
อ่าปลูกแล้วก็ต้องดูแล
ใช่ค่ะ เมื่อเราปลูกดอกไม้หรือกุศลธรรมขึ้นมาได้แล้ว ก็ต้องคอยดูแลรักษา รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ให้มันเจริญเติบโตแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เช่น เมื่อเรามีศีลแล้วก็ต้องเพียรรักษาศีลนั้นให้มั่นคง ไม่ให้มันด่างพร้อย
กับ
เมื่อเราทำความดีอะไรได้แล้ว ก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุดแล้วก็พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้ ภาพชาวสวนนี่ชัดเจน แล้วก็เชื่อมโยงทั้ง สี่ ข้อเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับทำให้เห็นเลยว่าสัมมาวายามะ หรือสัมมัปปธาน สี่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ทำแยกกันเป็นส่วนๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นกระบวนการดูแลสวนใจของเราอย่างครบวงจร แล้วก็ต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จริง ๆ
ใช่แล้วค่ะ มันคือการบริหารจัดการพลังงานชีวิตของเราอย่างฉลาด ให้มุ่งไปสู่การพัฒนาจิตใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่การทำอะไรครั้งเดียวแล้วก็จบ แต่เป็นการฝึกฝนการบ่มเพาะที่ต้องทำไปเรื่อยๆ ในทุกขณะของชีวิตเลยค่ะ
ฟังทั้งหมดนี้แล้วทำให้เข้าใจเลยนะครับว่าสัมมาวายามะหรือความเพียรชอบนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของนักบวชหรือผู้ปฏิบัติธรรมที่เคร่งครัดเท่านั้นเลย
ค่ะ
แต่มันเป็นเหมือนทักษะชีวิต เป็นเครื่องมือที่ส่งพลังอย่างยิ่งสำหรับทุกคนเลย ที่ต้องการพัฒนาตนเอง ลดความทุกข์ แล้วก็สร้างความสุขความสงบให้เกิดขึ้นในชีวิตอย่างยั่งยืนจริง ๆ เป็นการใช้ความพยายามของเราอย่างมีเป้าหมาย ไม่เสียแรงเปล่าเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เป็นแกนหลักสำคัญมาก ๆ ในการเดินทางเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็จิตใจของเราเลยทีเดียวค่ะ
ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองนำกลับไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ เราได้คุยกันถึงการนำสัมมาวายามะ หรือหลักความเพียรสี่ประการนี้ มาใช้จัดการกับอารมณ์ด้านลบ แล้วก็สร้างเสริมคุณธรรมความดีในใจไปแล้ว
ค่ะ
แล้ว
อืม
เอาไปปรับใช้กับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่อาจจะยากแล้วก็ท้าทาย หรือการพยายามบรรลุเป้าหมายสำคัญอื่นๆ ในชีวิตประจำวันของเราล่ะครับ เช่น การทำงาน การเรียน การออกกำลังกาย หรือแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี
ค่ะ
การประยุกต์ใช้สัมมาวายามะ ในบริบทเหล่านั้น มันจะมีหน้าตาหรือรูปธรรมออกมาเป็นอย่างไรได้บ้าง
โห เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ชวนให้เห็นศักยภาพของหลักธรรมเลยนะคะ ว่านำมาประยุกต์ใช้พัฒนาชีวิตในหลากหลายมิติได้อย่างแท้จริงเลย
ก็ฝากเป็นโจทย์ให้ลองนำกลับไปขบคิด ตกผลึก แล้วก็ทดลองปรับใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ